โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม GTA SAN Modpack GTA V5 แล้วนะครับ กราฟิกก็จะดูดีขึ้นนะครับ รถไฟก็เปลี่ยนใหม่ด้วย แล้วก็รถในเมืองนะครับ รถ NPC ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ภาพก็จะดู HD มากยิ่งขึ้นนะครับ คมกริบมากขึ้นด้วย โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel EGSX1 นะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับ GTA ENB อะไรพวกนี้บนคอมพิวเตอร์นะครับผมในคลิปนี้นะครับในเวอร์ชันคอมเนาะแอดก็กลับมาทำคลิปกันเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ขอประเดิมด้วยตัวเกม GTA SAN Modpack GTA V แบบ 2022 เลยก็จะมี mod นู่น mod นี่รวมๆกันไปยังไม่เชิง Super Pack เหมือนกันฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าไอ้ Modpack GTA V เนี่ยนะครับบนเวอร์ชันคอมเนี่ยในปี 2022 บนเวอร์ชัน Low PC ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยโอเคแล้วก็กด Start Game ได้เลยนะครับผมโอเค นี่เลยนะครับโอ้ทั้งภาพทั้งอะไรเนี่ยดูชัดขึ้นครับแล้วก็เสียงเกมก็เปลี่ยนไปด้วยนะเสียงหน้าโหลดนะครับเป็นภาค IV เลยนะครับ เป็นไง Modpack GTA 5 แต่ภาพ IV เอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่นะครับกราฟิกก็เป็นประมาณนี้ทุกคนแอดขอ skip ไปโอเคตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม GTA SAN Modpack GTA V5 แล้วนะครับ กราฟิกก็จะดูดีขึ้นนะครับCJ เนี่ย skin HD เลยนะครับท้องฟ้านะครับจะไม่ใช่ท้องฟ้า real time ฮะจะเป็นท้องฟ้าแปะเฉยๆถ้าท้องฟ้า real time น่าจะแจ่มกว่านี้เยอะครับ นี่กราฟิกก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน รถไฟก็เปลี่ยนใหม่ด้วยแล้วก็รถในเมืองนะครับรถ NPC ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยภาพก็จะดู HD มากยิ่งขึ้นนะครับคมกริบมากขึ้นด้วยทั้งสีทั้งภาพครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะลองดูนะครับเฮ้ยสวยสวยโอเคอะเดี๋ยวแอดขอเปิด HUD ก่อนละกันนะครับ HUD โอเคเดี๋ยวกดเปิดก่อนเรดาร์เปิดได้ด้วยนะครับเอาเป็น Mip and Blip แล้วกัน โอเคนี่ครับโอ้แต่เสียดายฮะมันบั๊กดูดิ เนี่ย texture มันบั๊กฮะโอ้ไม่ควรเปิดจริงๆเห็นไหมครับว่ามันบั๊กเนาะเล่นแบบนี้น่าจะสวยกว่านะครับทุกคนนี่กราฟิกก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วน mod ในตัวนี้นะครับก็จะมี 60 frame rate 1080p แท้ๆเลยนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ฟอนต์อะไรก็จะดูเล็กลงด้วยนะครับผิดแปลกจาก GTA ปกตินะครับแล้วก็รู้สึกว่าภาพสีหรือว่าแบบส่วน cutscene ต่างๆเนี่ยจะ HD แบบคมกริบเลยนะครับตรงนี้นะซึ่งปกติเนี่ย GTA ปกติเวลา upscale ขึ้นมาเนี่ยภาพมันจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยชัดแบบ HD เลยนะครับแล้วก็แบบสวยมากนะครับตรงนี้ส่วน map นะครับก็จะเป็น map แบบนี้เลยขาวดำเหมือนภาค V เลยนะครับนี่ map ขาวดำแบบนี้ครับส่วนการ mark เนี่ยรู้สึกว่าถ้าขึ้นรถแล้วน่าจะมี GPS ให้เราด้วยแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะหารถแล้วก็มารีวิวให้ดูกันนะครับเป็นประมาณนี้ส่วนต่อไปนะครับ F7 ก็จะมีเมนูเสกรถนะครับซึ่งรถในเกมชุดนี้นะครับก็เปลี่ยน skin ไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นดูคติเลยนะครับแล้วก็ไฮยาบูสะใช่ป่ะไม่รู้รุ่นอะไรเหมือนกัน นี่ครับเป็นประมาณนี้รถยนต์เนี่ยจะใช้เป็นในส่วนของ Super Pack นะครับที่แอดเคยทำคลิปมาให้ดู ก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ปุ่มตัว i มุมขวาเลยนะครับแอดทำคลิปไว้ให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวแอดขอใช้รถประจำดีกว่า Skyline ตัวนี้จะเป็น R34 นะครับโอ้โห แบบเดียวกับใน Wallpaper เลยนะครับซึ่งการขึ้น R34 นะครับวิธีการพื้นบ้านมากให้เหยียบบนหลังคาแล้วกด Enter นะครับเนี่ยมันจะเปิดประตูให้ ปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถได้เลยนะครับ เฮ้ยเสียงรถเปลี่ยนใหม่เหรอเหมือนได้ยินนะ โอ้โห เสียงรถเปลี่ยนใหม่ทุกคน ดูดิฟังเสียงดู โอ้โหเสียงรถโคตรจี๊ดอะเสียงรถจี๊ดมาก เนี่ยสกายไลน์ โอ้โหสวยจัดเลย เอ้ยแล้วก็มีแบบไฟท้ายด้วย ผู้ชมลองสังเกตดูนี่ไฟไม่ใช่ไฟโง่ๆนะครับเป็นไฟที่แบบติดมากับ skin เลยอันนี้เป็นสิ่งที่เจ๋งครับ ไฟท้ายอะไรก็ทำเหมือนมากสมจริงมากสรุปจะมารีวิวตัวเกมหรือว่ามารีวิวรถครับพี่จังหวะนี้โอเคครับ นี่โอ้โหโคตรสวยอ่ะ ตัวนี้แจ่มจริงฮะ modpack ตัวนี้แนะนำให้ลองเลย เพราะแจ่มจริง นี่ฮะแล้วก็เอฟเฟกต์การชนเนี่ยสมจริงมากเนี่ยเวลาชนเราเห็นรายละเอียดได้เลยฮะว่ารถพังเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามี Ctrl C หรือเปล่า โอเค Ctrl C มี cheat menu ให้นะครับก็จะมีอาวุธสภาพอากาศเลเวลดาวโกงเวลาแล้วก็พวก patch อะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวแอดขอเปิด HUD กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของ Radar Mode แล้วกันจะได้รู้ว่ามันมีในส่วนของจุด mark ให้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะเดี๋ยวแอดขอ mark ไปที่บ้าน CJ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีเส้นทาง mark ให้ไหม ไม่มีฮะโอ้โหน่าเสียดายตัวนี้มันมืดบอดหมดเลยครับเห็นไหมมันไม่มีแบบกราฟิกอะไรให้เราดูนะครับไม่มี map แผนที่เนาะในส่วนของตัวนี้ โอเคครับก็จะสรุปโดยรวมว่าก็ไม่มีเขาเรียกว่า marking นะครับผมไม่มี marking map นะแต่ดูซิว่ามี teleport หรือเปล่า XY ดูซิ XY มีไหม มี XY นะครับตัวนี้ก็ถือว่าครบเครื่องดีเหมือนกันนะครับอ้าวแล้วกูมาโผล่อะไรบนนี้ปะเนี่ย โอ้แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟอะไรด้วยนะครับทุกคนนี่ไม่ธรรมดานะตัวนี้สำหรับ low PC อ่ะจะไปเอาอะไรมากมายนะครับก็สวยงามประมาณนี้เลยละกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวแอดก็จะขึ้น footage ให้ดูละกันว่าไอ้เจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่านะครับนี่ก็จะเป็น mod รถก็จบไปแล้วนะก็สามารถไปย้อนดูได้ครับว่ามี mod รถอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็สามารถกด 7 แล้วก็ลองไล่ๆดูได้เลยนะครับส่วนต่อไปเป็นอาวุธนะครับ เดี๋ยวไปดูอาวุธในส่วนของอาวุธเซต2กันก็เป็น skin ปืนแบบ GTA 5 เลยนะครับ เกือบจะครบทุกกระบอกเลยแหละที่เป็นแบบ GTA 5 นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูอีกเซตหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับอาวุธเซต2อันนี้มีดปืนนะครับประมาณนี้เลยนะครับเสียอย่างเดียวคือ Tec-9 ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่โอ้สวยสวยใช้ได้อยู่มาดูซิมีเสียงอาวุธหรือเปล่านะครับ โอเคมีเสียงปืนด้วยนะครับ เสียงปืนนี่จะเป็นแบบ realistic ไหมน่าจะไม่ใช่ของภาค V นะ เพราะเสียงภาค V ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ โอเคครับอีกกระบอกหนึ่ง โอ้โห เสียงปืนใช้ได้เลยทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่อะไรอะไรครับคุณตำรวจอะไรครับ อะไรครับคุณตำรวจอะไรครับอะไรครับ นี่ไง โอ้โห โดนไปหนึ่งนัด Barrett นะเว้ย แรงนะโอเค ขอหนีตำรวจแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในส่วนของ mod ตัวนี้นะครับ ก็จะมี modpack GTA V นะครับ ทั้ง HUD หรือว่าทั้งฟอนต์ทั้งอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบภาค V แล้วก็จะมีในส่วนของเสกอาวุธนะครับ เสกปืนนะครับ รวมถึง mod พื้นฐานก็ครบนะครับ แล้วก็เปลี่ยน skin mod ในเกมด้วยนะครับ แล้วส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นแท็บบวกลูกกลิ้งนะครับ อันนี้จะเป็น skin นะครับ อันนี้น่าจะเป็น skin ล่าสัตว์นะในภารกิจของเทเวอร์นะครับ ก็คือชายคนนี้จำชื่อไม่ได้ละชื่อไซเบอร์รัสหรือเปล่าวะจำไม่ได้นะ แอร์ไม่ได้เล่น GTA V นานแล้วนะครับ คือเล่นจบไปนานแล้วจนลืมแล้ว อันนี้จะเป็นแฟรงกลินนะครับ แฟรงกินเวอร์ชันเสื้อกล้าม แล้วก็แฟรงกินเวอร์ชันแก๊งนะครับ แล้วก็แฟรงกินเวอร์ชันเข้าสู่Grove Street แล้วนะครับ อีกแป๊บนึงขอจัดการตำรวจก่อน นี่ไง ตามมาไหมตามมาไหม แล้วนี้ก็เป็นแฟรงกินเวอร์ชันแก๊งอีกอันหนึงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเอเลี่ยนนะครับ และนี้ก็เป็นแฟรงกินเวอร์ชันปล้นธนาคารนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลามาหรือเปล่าวะทำไมลามาดูตัวเตี้ยจังอะเฮ้ยลามาดูตัวเตี้ยเนาะ เพื่อนๆดูดิ ตัวเล็กมากอะเล็กกว่าแฟรงกินอีก อันนี้ก็เป็นไมเคิลนะครับ skin ไมเคิลก็เยอะเหมือนกัน เฮ้ยเยอะนะเนี่ย skin เยอะมากอะ นี่ อันนี้ก็เป็นใครวะ อันนี้มีบทบาทในออนไลน์หรือเปล่าวะแอดไม่เคยเห็นนะคนเนี้ย ไม่รู้ว่ามีบทบาทอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็โอ้โหอันนี้ไม่รู้จักเลยใครวะเนี่ย อันนี้เทเวอร์ครับ รู้จักอยู่แล้ว skin เทเวอร์ก็มีประมาณนี้ โอ้ แล้วก็ CJ ฮะ ปิดท้าย ซึ่ง skin เนี่ยก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนไมเคิล จะมี skin พิเศษเพิ่มมาอันนึงก็คือ Weapon Skill ฮะ ไม่รู้ว่าจะ slow motion เวลาได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องลองไปเล่นดูนะครับ ส่วนการเลื่อนเมนูก็เลื่อนได้ปกติครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกด M กดอะไรมันไม่มีแบบ rolling bar ให้นะครับ ก็ใช้เป็นการเลื่อนแบบปกติไปแล้วกันนะครับ โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของการรีวิวนะครับ GTA SAN Modpack GTA V เวอร์ชัน2022 นะครับ ก็ค่อนข้างครบนะครับในส่วนของ mod เนาะ ก็สามารถนำไปลองเล่นได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอต่อไป วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ